บอกคนแบบรักแบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา ไปนะ ช่วยเจ็ดทีมีเจ็ดหน เคยฟังแต่จำไม่ได้ เลยรับที่ซื้อเพลงนะแม่นะนะเอาเพลงมาเล่นกัน ล่องเรือหารักได้เหรอครับได้ครับ ล่องเรือมา ขอแล้วขำทำไมแม่ แม่ขอเพลงเสร็จแล้วขำ อ๋อคนนี้ขอก็เลยว่าส่งตัวแทนมา อ๋อโอเคครับร้อยฟังครับ อ๋อวันนี้ขอได้ได้เลยครับได้เลยครับนะใครก็ได้ครับ อ๋อโอเคครับโอ้โหหัวเราะสะใจนะครับ ล่อง ล่องเรือมารัก สักคน รวยหรือจนแน่ใจอะไรแน่ เจ็บอย่างนั้น และร้อยลำพันสอดสายตาแล หา หญิงรักจริงหนึ่งนา ขอบคุณครับอ่ะครับ แม่ในไลฟ์ ห้าร้อย นิ้วไหนดีได้ได้นิ้วได้เลยครับ น้องขอจับมือหรือว่าแม่ขอจับมือ อ๋อ เออ แม่โก ขอบคุณครับอะไรแม่จำได้ครับแม่ อะไรนะ สุดท้ายคือไม่เจ็บร้องไห้นะแม่ ครับ อะไรนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเพลงอะไรนะ เพลงอะไรเดินในนาเลยนะ เพลงอะไรนะ เอ่อใครรู้ตัวว่าเป็นญาติของน้องนะครับอธิบายให้ผมทีฮะ หนูอยากฟังเพลงอะไรนะมานี่มานี่มานี่ เพลงอะไรนะ อ๋อ อะไรอ่ะ เพลงมันๆเหรอฮะ มันๆเหรอครับแม่เต้นกันไหวป่ะ ได้อยู่นะ เอามามามาพอว่าขอเพลงอาทิตย์ละวันด้วย ฉันรักเธอเหลือใจจะห้าม ฉันจึงไม่ถามถึงใคร ถึงเธอมี ใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สักที อะไรครับเนี่ยขอบคุณครับโอ้โหสวยงามมาก Happy Valentine ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม หนูตัวใหญ่หาแม่หน่อย โอ้โหเรื่องนี้ไม่อยากไปเลย ขอบคุณครับ พรุ่งนี้สุดต่อจะรีบไปอย่างเร็ว ขอบคุณมากครับเพิ่งมาเหรอครับเพิ่งมาจากศาลอาญาเหรอ ศาลอาญาอ๋อไม่ได้ไปศาลอาญาใช่ไหม มาแต่เมื่อคืนแล้วอ๋อยุงกัดไหมแม่ ทำไมไม่เบิ่งซื้อมาเองครับอืม ฮะ ของพี่ต่อ โยนไปโยนไป น้องซันวงศ์ธรครับผมจะประมือหน่อยครับ โอ้ย นี่ซันไปตกบอกเกิดที่ไหนมา ซันมาแล้ว ซันเขียนคิ้วเข้มเลยแก ฮะ ขอให้เหมือนเดิมนะใครเมื่อกี้ได้เข้ามายังเมื่อกี้
ใครบอกใครแม่แม่คนไหนบอกซันเดย์
ฮะ ซันเดย์
อันนี้ลองจากหัวหน้านี่ก็ซันครับ
ซันไล
นั่นแหละซันไล
อ๋อซอโซ่นะโอเค ขอให้เหมือนเดิมดาวไม่เบิ่งเอาเลยมาแต่ความจริงคือดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมมาถึงตบมือเป็นจังหวะด้วยนะตบมือ ละเพ้อหัวใจของน้องหลับตาฝันให้จังได้กอดยามคือทอได้แต่ลอยมองได้วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น ขอบคุณครับ ขอจ้ะ สุดทางที่ด่านซ้ายแม่อ้อยขอ ด่านซ้ายชายแดนแม้เมืองนาด่านตำรวจทหารที่ชีพปองแดนสยาม ท่านกินไข่ดาวหมูแทงผมกินข้าวแห้งแช่น้ำนั่งเวรอยู่ยาม มันหนาว ตาเหลือกแล้ว ขอให้เหมือนเดิมไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม เริ่มแล้วด้วยเดี๋ยวไปแกะกันหน่อยนะ อะไรแม่ ขอเพลงรูดซิปโอ้โหทันสมัยทันสมัยเพลงรูดซิปเพราะว่าพูดชื่อเพลงผิดด้วย ไม่ยอมตัดใจเลยครับ ไม่หมดนี่ใช่ครับ บ้านดูทุกวันเลยนะจ้ะไม่ยอมเปิดใจ แต่ใจมันรักเธอแม่ดูเลย แต่ใจมันรักเธอก็เลยไม่ยอมตัดใจ ไม่ปล่อยให้ ไป ยังยื้อเธอไว้อย่างนั้นเมื่อเธอไม่รักกัน ก็เลยต้องการจะไป ทิ้งให้ใคร ต้องนอนปวดใจ ให้ตายทั้งเป็น เมื่อกี้แม่ผมขออะไรนะแม่ขอรักเธอเธอและเขา ขอให้เขา รักเธอ เหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ รักน้องพรด้วยโอ้ ละเนอน้องพร แต่ จบแล้วครับ อะไรนะรักแรกโอ้โหเธอสบายดีไหม เป็นน้ำตาที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้ได้เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่มีไม่ฉันชีวิตจะเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆอะไรนะจำได้แล้ว ประมาณนี้แหละโอเคครับ ครับ